โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน ROM 2.0 เช่นเคยนะครับ วันนี้เรา เข้าสู่รายการไม่เลือกฟาร์มไม่ยากจนอีกแล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูใหม่นะครับ จะเป็นรายการที่ จะพาทุกท่านนะครับ ไปดูว่าวันนี้ขยะอะไรเป็นที่ต้องการของตลาด และเราจะสามารถหาขยะตรงนั้นได้ หรือเปล่า <laughs> และจะหายังไงนั่นเอง นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานั่นเอง ช่องเราก็กำลังจะถึง 7,000 sub แล้ว เย้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ อ่ะ มาวันนี้เราเหมือนเดิมครับไปที่ตลาดครับว่า เรามีอะไรจะนำเสนอนะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะพอดีว่าผมนะครับ ได้ทำการไป research อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้หัวข้อในการที่จะไปฟาร์มของเรานะครับ นั่นก็คือโคนั่นเองไม่ใช่หยอกหยอกอันนี้เสนอไปแล้ว <laughs> ก็มีของคนเอามาลงเต็มตลาดแล้วสำหรับวันนี้ครับเราขอนำเสนอ Glitter Shell นั่นเอง โอเคครับวันนี้ครับ Glitter Shell ครับ มูลค่าตลาดอยู่ที่ 543 นะครับ และ นะครับผมได้ไปทำการ research ข้อมูลมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Glitter Shell นี่หามาจากนี่เลยครับ เจ้า Blight นะครับเป็น monster ธาตุแมลงนะครับ เป็น monster เผ่าแมลงธาตุไฟนะครับขนาดเล็กนั่นเองนะครับก็ HP จะอยู่ที่ 88,000 นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเจ้านี่นะครับการ์ดเอฟเฟกเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่าราคาอยู่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าสำหรับพวกนี่เลยอีลูเล็กนะครับเนี่ยมีโอกาส drop อีลูเล็กด้วยนะ แล้วก็มีโอกาส drop ธาตุน้ำเอ้ยธาตุทุยธาตุลมสิจะบ้าเหรอเออให้ตายสิเออเป็นธาตุไฟแต่ drop ธาตุลมงงไหม <laughs> ช่างมันเถอะนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องการก็คือ Glitter Shell นะครับ โอกาส drop ก็คือ 2.65% นั่นเองนะครับ อ่ะเราไปดูกันดีกว่าเจ้า บิทไลท์เนี่ยเจ้าบิไลท์เนี่ยมันหา เราจะไปเจอมันได้ที่ไหนนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มาที่นี่ครับ บริการ teleport ครับ ก็ไปยังอัลเดบารันครับ นี่เลยคุกนะครับ คุกนาฬิกาชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ไปดู นี่ผมเอา ตอนนี้ผมกำลัง switch job เป็นซุปโนอยู่ กำลังมาเก็บ job ซุปโนเพราะว่าไอ้ job บีเกเตอร์ผมมันเต็มแล้ว ก็เลย อาจจะ ไม่แรงนะครับเวทไม่แรงต้องขออภัยนะครับนี่เลยเนี่ยเจ้าบีไลท์เนี่ยก็จะอยู่แถวนี้ครับเต็มเลยครับ เนี่ยเราก็คือปกติแล้วอ่ะมอนน้องเขาจะตีเราก่อนนะครับ ก็นี่เลย เนี่ยก็มาอยู่แถวนี้ครับง่ายๆครับใกล้ๆเนี่ยถ้าสมมติว่าใครมีนักธนูหรือว่า มีโจรนะครับ มีอะไรก็ตามนะครับ เนี่ยมาเนี่ยมาฟาร์มเลยตรงนี้ก็ได้อะ ไม่ต้องลากก็จริงๆอ่ะยืนอยู่นี้ก็ได้พอดีว่า stamina ผมมันเหลืองด้วย ก็เลยอาจจะ ไม่ drop นะครับ อาจจะ drop ยากหน่อยนะครับ เนี่ยจริงๆถ้าแบบปล่อยฟาร์มไม่คิดอะไรเงี้ยก็มาได้เลยครับ ก็ บอกว่าเป็นที่ฟาร์มที่ดีครับได้เงินเยอะๆด้วยนะครับสำหรับใครที่ เลเวลน้อยๆนะครับนี่มานี่เลย monster มีเลเวลอยู่ที่ 106 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกท่านสามารถเอาตัวมาปล่อยตรงนี้ได้ถึงเลเวล 136 เลยนะ136 137 เลยเนี่ยเห็นว่า Glitter Shell drop มาแล้วนี่เลย ประมาณนี้อ่ะนี่ อ่ะให้ดู จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเอาอาชีพอื่นมา น่าจะดีกว่านี้อ่ะเนี่ยอ่ะมาดูว่ารับวินนะครับ รับวินตอนนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูราคานะครับ ให้ดูครบถ้วนกันเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ 3,000 นะครับ แล้วก็อีลูเล็ก ผมว่าน่าจะไปอยู่ต่ำสุดนะอีลูเล็กนี่ไง5,000 นะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นเงินได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาฟาร์มหาเงินตรงนี้โดยที่เราสามารถวางขยะแล้วขายออกได้ทันทีนะครับ นี่เลยนะครับ รีบมาซะนะครับ ก่อนที่คนอื่นจะมาก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้า คลิปนะครับ หลังๆออกช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมใช้เวลาพักผ่อน นิดนึง <laughs> ก็นั่นแหละครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้รู้นะครับว่าคลิปใหม่จะมาตอนไหน แล้วก็เราจะรวยไปด้วยกันครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เอาไว้ไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ